ดูคอสเพลย์ อี พี ที่เจ็ดนะครับทุกคนเออ การอยู่แล้วก็เป็นเดือนสงกรานต์แล้วกันก็เลยทำคลิปแบบว่าเอามาผสมผสานอะไรอย่างงี้แล้วกันเพลย์แล้วใช่ไหมก็จะเอาแบบว่าแบบรวมเลยก็เป็นแบบว่าคอสเพลย์ในวันสงกรานต์เออมันน่าจะมี อืมอืมอืมโอ้โห
กินน้ำก็ต้องใส่แก้ว กินต้มยำก็ต้องใส่หม้อ ไม่ต้องสงสัยทำไมพี่มันเหล่ท่อ เพราะว่าจริงๆแล้วพี่มันหล่อเท่
เยเค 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 โอ้ว้าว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  ว้าวว้าว โคตรร้อนเลยช่วงเนี้ยทุกคนแบบโอ้โหแบบทุกคนดูขนาดบอกว่าแบบผมเออมาอยู่ห้องแอร์ใช่ไหมทุกคนนะแม่งยังแบบสามสิบห้าองศาข้างนอกอะไรอย่างเงี้ยนะทุกคนเออโคตรเยอะอะทุกคนนะสมัยนี้ทุกคนประเทศไทยโคตรร้อนเลยอะทุกคนเออสวัสดีครับตอนนี้กับช่อง Dag studiO วู้วู้ วู้วู้กลับมากันอีกแล้วนะครับทุกคนในช่วงฤดูร้อนนะครับแล้วก็ช่วงเทศกาลสงกรานต์ในปีนี้นะครับทุกคนนะก็อย่างที่ทุกคนรู้ๆกันนะครับทุกคนนะสงกรานต์ทุกคนนะมีโควิดก็ไม่ได้เล่นน้ำนะครับอ่านั่นแหละแต่ว่ามีผู้นำคนหนึ่งนะครับพูดว่าจัดงานสงกรานต์แต่ห้ามเล่นน้ำนะครับทุกคน ใช่จริงๆมันแปลว่าอะไรกูยังไม่เข้าใจทุกคนนะเออจัดงานแล้วก็เล่นสงกรานต์แต่นั่นก็ไม่ใช่ปัญหาของผมนะครับทุกคนปัญหาของผมก็คือว่าผมคิดคอนเทนต์ไม่ออกนะครับช่วงนี้นะครับทุกคนรู้ไหมทำไมเพราะว่าผมตันนะครับทุกคนนะอยู่แต่บ้านนะครับอยู่แต่ยายนะครับอยู่แล้วก็อยู่กับแม่อะไรอย่างเงี้ยก็เลยไม่มีเวลาไปคิดคอนเทนต์อ่ะนะอืมแล้วก็มีหลายงานอะไรเยอะๆมากทุกคนนะถึงมันจะเลิกเรียนอะไรก็ตามทุกคนนะเออทำไมปัญหาชีวิตกูเยอะจังเลยวะเออแหละทุกคนก็ผ่านไปให้ได้ทุกคนนะเออช่างนะทุกคนเรามาเข้าคอนเทนต์กันเลยนะครับทุกคนนะก็คอนเทนต์นี้นะครับทุกคนนะก็เพื่อคอนเทนต์ดูคอสเพลย์ อี พี ที่ เท่าไหร่วะ <laughs> ไม่ได้ทำนานนะจริงๆเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูก่อนผมไม่ได้ผมไม่ได้ดูนานแล้วอ่ะเออผมเริ่มไม่เริ่มไม่ชินแล้วอ่ะมันเท่าไหร่วะ อ๋อโอเคเดี๋ยวรู้ละ อี พี ที่เจ็ดนะครับทุกคนเออ คุณก็น่าจะรู้จักอ่ะเนาะแบบพี่ๆน้องๆก็น่าจะรู้จักก็แบบดูคอสเพลย์เออ reaction อะไรอย่างงี้ถ้าไปเจอคนน่ารักก็จะแบบน่ารักใส่อะไรอย่างงี้นะทุกคนนะแบบคิมินะโตริโกนิเนนิกะติกะติกะอะไรมานั้นแหละอืมไม่การไม่เสียเวลานะครับทุกคนก็น่าจะรู้กฎอยู่แล้วทืบไลค์กดแชร์แล้วผมจะทิ้งเครดิตให้ทุกคนที่ผมดูแล้วกัน let's go เออ มันร้อนจริง <laughs> ตอนนี้นะครับทุกคนนะได้เข้ามาใน TikTok อะ ตอนนี้ก็ได้เข้ามา TikTok กันแล้วฮะ อืม ก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็ไม่มีอะไรเยอะนะครับแต่ว่าทำไมเลื่อนๆไปทุกคนนะ มีแต่อะไรแปลกๆนะครับทุกคนนะ เออ อะไรอย่างเนี้ย เฮ้ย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 หุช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 ุเฮ้ย อืม อืมอืมอืมก็ช่วงนี้ก็เป็นช่วงเทศกาลสงกรานต์นะครับวันที่ผมถ่ายก็เป็นวันที่สิบหกอันเนาะก็เป็นแบบว่ายังสงกรานต์อยู่แล้วก็เป็นเดือนสงกรานต์แล้วกันก็เลยทำคลิปแบบว่าเอามาผสมผสานอะไรอย่างงี้แล้วกันเนาะมีคอสเพลย์แล้วใช่ไหมก็จะเอาแบบว่าแบบรวมเลยก็เป็นแบบว่าคอสเพลย์ในวันสงกรานต์เออมันน่าจะมีนี่มีแน่นอน search ไปเจอนี่มีเยอะเลยทุกคนอ่ะก็จะเป็นแบบว่าผู้หญิงผู้ชายสวยๆหล่อๆแต่งคอสเพลย์สวยๆอะไรแบบนี้นะ เฮ้เฮ้เฮ้ ฮึเฮ้ยอะเออคลิปแรกผมก็ไม่เข้าใจทุกคนนะเต้นทำไมนะครับทุกคนแต่ว่ามันเขียนว่ากองอัศวินติดกับวัดมอนมอนตะตะตะ เขียนอะไรวะเนี่ยเอออะไรอะไรมอนมอนตัดอะไรทุกคนนะเออซึ่งก็ไม่เข้าใจทุกคนนะแก้วหลวงพ่อบาบาโทน่าจะเป็นชื่อตัวละครอันหนึ่งนะครับอ่านั่นแหละเพลงมันนะครับอ่าแต่ว่ายังชิวๆอยู่โอ้โหโอ้โห โอ้โหหล่อมากหล่อมากๆเลยอ่ะอืม
ป้าป๋านี่นา
เธอเป็นใคร
ลูกสาวป้าป๋าไง
ฉันยังไม่มีลูก เมียก็ยังไม่มี
เป็นผู้ครอบครองมรดกป้าป๋าด้วย
เงินก็ยังไม่มี
อ๋อมีลูกแล้วเหรอ อุตส่าห์เอาพิซซ่ามาให้
ยังยังยังจ้ะ
อ่ะนั่นพิซซ่านี่นะ
เอาเอาไปได้ยังไงนั่นมันของฉัน
น่ารักน่ารัก โคตรหล่อทุกคนหล่อกระชากใจอะไรเงี้ย เฮ้ยย่อ ดีเจชูโร่เฮ้เฮ้เฮ้ฮุฮุฮุ
พี่ไม่เห็นหนูยิ้มแล้วจะจิ้มหนูเฉย
เฮ้
ตัวว่าหนูน่าจะดีแต่ละใจไหมก็ไม่ได้นะเจ้าน้อยไม่นอนเจ้าน้อยไม่นั่งเจ้าน้อยไม่บางเขาหน้าตาเกินไม่เอาแบงค์ไม่เอาแบงค์ฟ้าแบงค์ฟ้า
โคตรเฟี้ยวดีเจอะไรวะดีเจปึ๊บปึ๊บปึ๊บอะไรสักอย่างอะทุกคนเออนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เร็ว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 ให้เครดิตเร็วให้เครดิตสองคนเมื่อกี้เอาใหม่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 อันนี้เครดิตคนเมื่อกี้นะครับอันนี้เครดิตคนที่สองนะครับผู้ชายหล่อๆอะไรอย่างงี้นะคนนี้นะอ่ะแล้วคนปัจจุบันนะครับอ่านั่นแหละเออลืมให้อีกแล้วไม่ได้ทำนานนะเนาะต้องเข้าใจทุกคนเออ เอา <laughs> ทำไมมีแต่เพลงนี้เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เดินทะลุมิติอ่ะใช่ปะเดินทะลุมิติ อารมณ์แบบเดินทะลุมิติอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะผ่านทะลุมิติไปก็เป็นแบบยุคไทยเก่าอะไรอย่างเงี้ยพอเดินกลับมาก็เป็นยุคปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยนะนั่นแหละ ดีดีคิตากาวะสั่งเกือบติดอยู่ในโลกซะแล้วเอ้ยน่ารักน่ารักจำก็ได้ทุกคนอือหืออือหือ คาวาอิน่ารักมากอะทุกคนดูดิแบบมีความแซ่บในตัวอะไรอย่างเงี้ย เอ้า เฮ้ยอุ้ย ผู้ชายเหรอวะเฮ้ยผู้ชาย <laughs> เซ็นเซอร์กูไปเลยเหี้ยเฮ้ยแบบอุ้ยน่ารักมากอะขนาดผู้ชายยังน่ารักอะทุกคนเชี่ยเอ้ยแต่งแต่งสวยมากผมนึกผู้หญิงอะดูดิน่ารักขนาดเนี้ยดูดิ เปิดตัวแฟนเปิดตัวแฟนเฮ้ยน่ารักครับ ตามกันได้นะครับอ่าอะไรเนี่ยพิสตา underscore เอ อี สองนะครับอ่านั่นแหละ
กินน้ำก็ต้องใส่แก้วกินต้มยำก็ต้องใส่หม้อไม่ต้องสงสัยทำไมพี่มันเหล่ท่อเพราะว่าจริงๆแล้วพี่มันหล่อเท่
เยเค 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 เยเคกินน้ำก็ต้องเอ้ยอะไรวะเดี๋ยวนึงอะไรวะกินน้ำก็ต้องใส่แก้วอ่ะกินต้มยำก็ต้องใส่หม้อสงสัยทำไมพี่มันเหล่ท่อ
จริงแล้วพี่มันหล่อเท่
ก็เพราะจริงๆแล้วพี่มันหล่อเท่ Very good คำคมบาดใจอ่าติดตามกันได้นะครับเซจอวิมอะไรสักอย่างทุกคนอะไรเซจอวิมน่ารักดีอะไรอย่างนี้นะ โอ้โหโอ้โหโอ้โห เฮ้ยน่ารักมากโอ้โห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  ปากชมพูเป็นกระจับ อืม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 ติดตามมาเลยดิครับทุกคนก็กดไลค์มาเลยดิครับทุกคนน้องๆทุกคนก็ต้องติดตามมาเลยดิครับทุกคนเออคอมเมนต์ดิว่ามีอะไรคอมเมนต์เปล่าน่ารัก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 ลูกสาวใครเนาะไม่ได้ไรครับพี่พี่เกิดไม่เห็นนานมากสวยจัดสวยมากสวยมากเอามีแต่คนน่ารักนะครับทุกคนมีแต่คนพูดน่ารักอะไรอย่างเงี้ยทุกคนนะเออคอสเพลย์เป็นผู้ชายก็มีว่ะทุกคนเย็ดเข้ทำได้ไงวะ เอ้ยเอ้ยเอ้ยหล่อพี่เล็กปะแปลว่าอะไรวะหล่อพี่เล็กปะ เกิดมาเป็นผู้ชายเจอผู้หญิงหล่อกว่ามันเศร้าอ่ะ <laughs> ไอ้เหี้ยโคตรฮาเลยเกิดมาเป็นผู้ชายผู้หญิงแต่งยังหล่อกว่าเลยอ่ะเออทุกคนอายผู้ชายแทนเลยตอนเนี้ย ทำไมกูไม่มันเลยวะ <laughs> ไม่ได้มีบรรยากาศนี้นานแล้วทุกคนนะเออตั้งแต่โควิดมาก็ไม่ได้เต้นอะไรทุกคนปกติจะแบบตอนเด็กๆอ่ะทุกคนก็แบบเต้นตื้อตื้อดันดันดันเล่นน้ำอะไรนี่มันมันใช่ไหมแต่ว่าพอแบบไม่มีโควิดทุกคนแล้วมันไม่อินนะครับทุกคนดูดิ อืมอืมอืม โอ้โห ทางแมวอ่อนโอ้ย เฮ้ยเกือบตายรักครับทุกคนแบบชื่ออะไรแล้วทุกคนจำไม่ได้แล้วมิสซิรินี่เปล่าไม่รู้นะทุกคนน่ารักมากเลยนะเขาเป็นมิสซิริอะไรอย่างงี้นะ เมียวเมียวมิสซิริจังอ่ะเห็นไหมว่าเราทุกคนมิสซิริจังแน่นอนทุกคนลงไปผมจะรับ damage ทั้งหมดเองโอ้โห ขี้โม้ ขี้โม้ไม่ได้รับหรอกกูเนี่ยจะรับแทนตามก็ได้นะครับทุกคนนะผู้ติดตามหนึ่งหมื่นกว่าคนนะครับอ่าถือว่าน่ารักมากเฮ้ยแต่ว่าแบบตอนไม่คอสก็สวยนะทุกคนดูดิน่ารักมากเลยอ่ะดูตอนไม่คอส ใช่อ่ะ ไอ้ สองตอนไม่คอสก็น่ารักมากเลยนะครับทุกคนดูดิโอ้โห
สาวสาวจอดก่อนปรับแป้งหน่อยครับ
อ๋อ <laughs> เข้าใจเข้าใจ
ดูแลอย่างกับตัวเอง
ถ้าทุกคนเคยทำทุกคนต้องเข้าใจเหมือนผมตอนเด็กๆใช่ไหมทุกคนนะผมแบบผู้หญิงอ่ะทุกคนแต่ตอนนั้นยังเด็กๆอยู่ยังแบบน่ารักไม่น่าเท่าเท่าตอนนี้อะไรอย่างงี้นะเออก็นั่นแหละก็แบบผู้หญิงมาเป่าแป้งอะไรอย่างงี้นะแบบน้องครับน้องครับน้องครับอะไรอย่างงี้ทุกคนอารมณ์แบบนั้นนะทุกคนนะผมมันร้ายบอกแล้วผมมันร้าย <laughs> กระชุ่มกระชวยหัวใจอะไรอย่างงี้ตามก็ได้นะครับทุกคนนะโยยะหรือเปล่าไม่รู้ทุกคนนะโยยะสิบแปดนะฮะ
ไม่โชคดีนะฉันคงต้องไปก่อนแป๊บนึงนะโทรตามมา
หยอกหยอก
ขับรถเดี๋ยวโทรกลับนะ
หยอกหยอก
เหนื่อยมากไปนอนก่อนละ
ล้อเล่นเพลงของรัฐนะครับอ่าชื่อเพลงว่าหยอกหยอกนะน่ารักดีนะ cover cover เด เด เน่ารักน่ารักจำได้นะครับฟีเดอร์ อืมมันมัน มันมีกูไม่เข้าใจมันมันคืออะไรแต่มัน เอ้ย ไม่เข้าใจมันมันคืออะไรทุกคนนะเออแต่ว่ามันนะครับทุกคนนะอ่าโฮมซูเปอร์ซูเพนสะอะไรสักอย่างทุกคนเออแหละ
หิมะยังเยือกเย็น ปลากระเบนยังท้องแบน แล้วถ้าเธอได้เราเป็นแฟนล่ะ <laughs> อันนี้นะโมโตะกระบูกระบากระเบนเป็นบ้าโลด
อาคินาโมโตะกระปูเป็นบาโลด <laughs> อะไรครับเนี่ย
สวัสดีครับวันนี้เจอเจอกันอีกเช่นเคยกับ ดี เจ ยูโร
อันนี้มาแบบสายลุงเลยเฮีย
หนึ่งเมืองไทยก็มาด้วย ตัวขาวอย่างกับสำลีแต่เปิดมา
one two one two three
มาเมื่อกี้พี่เห็นหนูยิ้มแล้วก็จิ้มหนูเฉย
จริงเฉยเฉย
รู้หนูหน้าตาดีแต่ถ้าเจอไหมก็ไม่ได้นะ
ไม่ได้นะตามนี้นะฮะวาร์ป
ก่อนว่านี่คือการแต่งหน้า
โอ้โห โอ้โห น่ารักน่ารักน่ารักโอ้โหเมดอะทุกคนเมดอะทุกคนโอ้โห ตามได้กันนะครับ อ่านั่นแหละอืม ก็พี่น่ารักมากเลยนะครับ <laughs> แบบชุดชุดสวยมากโอ้ยไม่ใช่ น่ารักมากครับทุกคนนะเออนั่นแหละอืมโอ้โหโอ้โหโอ้โห อือหือ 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 ชุดพยาบาลก็มา
I hope you're happy much more than when.
ไป พี่คะใส่ชุดเที่ยวสงกรานต์นี้หน่อยค่ะ อ๋อ คอมเมนต์เหรอคนคอมเมนต์ให้ใส่เหรอ โอ้โห ยอมขอบตาดำพอตาแบบนั้นไปเห็นชัดเธอตอนอยากต่อไปเอาเธอตามกันได้นะฮะทุกคนมี Facebook ให้ติดตามมี ไอ จี ให้ติดตามด้วยนะฮะส่วนใหญ่เขาน่าจะเป็นแบบว่าสายแฟชั่นหรือเปล่านะทุกคนดูดิโอ้มีแต่แฟชั่นแฟชั่นแฟชั่นโอ้น่ารักมากเลยนะฮะ
วงการชุดคอสเพลย์น่าจะเข้าแล้วออกเลย พอคิดว่ามันไม่น่าจะเหมาะกับกู พยายามจะโชว์อยู่ค่ะว่าเออเนี่ยได้นะ ได้ได้แขนมาด้วย <laughs> มันเออ
ใส่แล้วไม่รอดไม่รอดได้ไงครับพี่คนน่ารักเลยอะทุกคนเออพี่น่ารักมากมันรอดแล้วพี่รอดรอดรอดใช่คนเดิมไหมเนี่ยฮะใช่คนเดิมที่ผมทักไปเปล่าเนี่ยอ๋อไม่ใช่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 กูหลงแล้วชิบหายแล้ว <laughs> จำหน้าคนไม่ได้อือหืออือ อือหือ อือหืออือ อือ อือหือชอบไฟพี่มากเลยอะผมชอบไฟพี่มากเลย อ่ะโอเคพอแค่นี้แล้วกัน เหนื่อยมากถอดมาถือหน่อยเออไม่ได้ถือนานซะแล้วเออก็จบไปแล้วนะครับทุกคนนะกับคลิปดูคอสเพย์นะครับอ่าคอสเพย์วันสงกรานต์อะไรอย่างงี้ก็อยากจะบอกทุกคนนะครับว่าน่ารักมากทุกคนนะคะว่าอีมากๆเลยทุกคน beautiful and kawaii and and อะไรไม่รู้ทุกคนเอออะไรทุกคน and you ก็วันสงกรานต์ปีนี้ก็ไม่มีอะไรมากเลยทุกคนนะเล่นน้ำก็ไม่ได้เล่นนะครับอ่าแต่ว่าพอดูแบบว่าคนคอสอะไรนี้ใน TikTok ก็รู้สึกว่ากระชุ่มกระชวยมากเหมือนได้เล่นน้ำอีกครั้งถึงแม้ว่าอยากเล่นน้ำก็ตามนะฮะทุกคนนะเออก็สรุปนะครับทุกคนนะกูอยากเล่นน้ำมากกว่าดูนะครับอ่านั่นแหละแต่ทำไม่ได้นะครับทุกคนนะเออนั่นแหละอืม ดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับมาสงกรานต์นะครับเห็นในพัทยาทุกคนนะฝรั่งเล่นสงกรานต์โคตรมันเลยคุณว่าอยู่ในโลกโคตรขนาดนะดูสุขภาพด้วยนะครับอ่านั่นแหละการห้ามตกนะครับผมรอดนะครับทุกคนหกซีซั่นผมยังรอดอ่ะทุกคนต้องขนาดไหนอ่ะทุกคนโควิดก็มาดิอ่ะโควิดก็มาดิอ่ะเย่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 ใครเห็นคลิปนี้ก็คอมเมนต์มานะครับทุกคนนะทิ้งเครดิตให้ทุกคนเลยนะครับอ่านั่นแหละเดี๋ยวเฉพาะคนที่แบบใส่ชุด maid ทุกคนนะคนน่ารักเลยทุกคนเออถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกระทืบไลค์กดแชร์และกดติดตามลูกกระดิ่ง แล้วทุกคนก็จะสงสัยนะครับทุกคนนะว่าอะไรอยู่ในแก้วกูกินทุกวันนะครับทุกคนนะเออมันคือบลูฮาวายทุกคนนะเออ สงกรานต์กูไม่เล่นน้ำ <laughs> เฮียอะไรวะ โอ้ยไปดีกว่าบัดโถเอ้ย